สวัสดีครับ อยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามารีวิวกับรถ Outlander PHEV นะครับ เดี๋ยวคันนี้เตรียมส่งมอบแล้วนะ วันนี้แหละนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาอ่าเราก็มาพารีวิวก่อนเลยนะ ว่าตัวนี้ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับ กับราคานะครับ ตัวนี้สูงสุดในรุ่นเลยนะครับล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันแต่ถ้าสีขาววันนี้เพิ่มอีก หมื่นห้าพัน เป็นล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน เดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรกันให้บ้างนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับอ่านี่โลโก้มี Outlander นะครับ ตัวนี้นะครับมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ มาจากทางโรงงานให้เลยนะนะครับ พร้อมโคมไฟตัวนี้จะเป็นโคมไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่สเปกตรัมเลยนะครับ เป็น แอล อี ดี เลยนะ พอติดปุ๊บเนี่ยมันเป็นเส้นขึ้นเลยนะครับ พอสตาร์ทเหมือนกันเราอยากรู้ว่ารถสตาร์ทติดไหมดูที่เส้นนี้นะ ถ้าติดแล้วจะว่าขึ้นเพราะมันเงียบมากจริงๆเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์มีให้รอบคัน ด้านหน้าจะมี สี่ จุดนะครับ ด้านหลังมี สี่ จุด แล้วยังมีในมุมอับสายตาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไล่กันไปเลยนะ อีกจุดหนึ่งที่ให้มาก็คือที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับ ตัวนี้เหมือนปาจิโร่สปอร์ตเลย ก็คือจะมันจะยึดแล้วก็ฉีดใส่เลยนะครับเวลาใช้งาน อีกจุดที่มีให้ก็คือตัวกล้องรอบคัน อันนี้มีกล้องด้านหน้ามานะครับ เวลาเปิดกล้องรอบคันเนาะ มันจะมีภาพแบบ Bird Eye View ขึ้นที่จอ เราสามารถดูเหมือนเรามองว่าจากข้างบนลงมาได้เลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าสุดมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อเลยนะครับมาดูด้านข้างกันนะครับสำหรับด้านข้างตัวนี้นะครับ นี่จะมีโลโก้ Plug-in Hybrid นะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้ได้ สอง ระบบเลยนะครับ ก็คือมีทั้งไฟฟ้านะครับ และมีทั้งน้ำมันให้เติมด้วยนะครับ ใช้ได้คู่กันเลยนะครับ ก็คือถ้าสมมุติตัวนี้เมนหลักคือใช้ไฟฟ้าวิ่ง แต่ถ้าไฟฟ้าเหลือน้อยลงนะครับ หรือเราต้องการกำลังให้สูงสุดเลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์จะเข้ามาเสริมกำลังหรือมาปั่นไฟเข้าไปให้ด้วยนะครับ นี่บอกเลยว่าเดินทางไกลอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ หาปั๊มไฟฟ้าชาร์จจุดชาร์จไม่เจอ เติมน้ำมันเอาเลย วิ่งได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้กันนะครับ นี่นี่คือล้อของรุ่น Outlander นะครับ จะเป็นล้อไซส์ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ พร้อมมัดยางมาให้ก็คือ สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบแปด นะครับ มาให้เลย บอกเลยว่าขับนิ่มมากๆนะครับ มีระบบ yaw control นะครับ ช่วยในการเข้าโค้ง เป็นระบบที่มาจากตัว Evo นี่เองนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ที่เรามีด้านข้างที่เราเห็นอยู่ คือกระจกมองข้างตัวนี้พิเศษยังไง มี Blind Spot Warning นะครับ คือตัวเซ็นเซอร์มุมอับสายตา ถ้ามีรถมาทางมุมอับสายตานะครับ ตัวสัญญาณที่กระจกข้างจะมีการเตือนให้นะครับว่า อ่ามีรถมาทางมุมสายตานะแต่ถ้ามีการเปิดเปิดอ่าเขาเรียกอะไรเปิดไฟเลี้ยว แล้วรถมาทางมุมนั้นนะครับอ่ารถก็จะมีการเปิดไฟเลี้ยวมีเสียงเตือนปิ๊บๆให้ด้วยนะอีกจุดหนึ่งก็คือ กล้องนะครับมีกล้องซ่อนอยู่ด้านล่างด้วยนะ และอีกอย่างก็คือมีไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับตัวนี้มีไล่ฝ้าติดในกระจกมองข้างให้เลยนะครับบอกเลย จัดเต็มมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อเลยนะครับสำหรับจุดชาร์จไฟนะครับนี่ฝั่งนี้จะเป็นจุดชาร์จไฟซึ่งมีให้สองช่องนะครับช่องแรกเป็นอันเล็กอันนี้ก็คือตัวชาร์จ demo ก็คือเป็น normal charge นะครับสำหรับชาร์จไฟบ้านนะชาร์จไฟทั่วไปนะครับตัวนี้ ฮะซึ่งตัวนี้ถ้าชาร์จด้วยไฟกำลังไฟบ้านนะบอกเลยว่าใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย สำหรับอันนี้นะครับอันใหญ่นี้จะเป็นตัวหัว fast charge นะครับสำหรับตู้อุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ เราสามารถชาร์จนะครับได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาแค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่า ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับอ้อแล้วก็แบตตัวนี้นะครับให้ความจุที่ สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์นะครับบอกเลยว่าวิ่งได้ทางไกลด้วยไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลกันเลยนะครับ เดี๋ยวแต่ถ้าสมมุติแบต ตัวนี้นะครับแบตอ่อนนะครับเหมือนไฟมันจะหมด เรามีจุดหนึ่งให้เติมนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูต่อเลยนะครับ ในกรณีถ้า แบตเหลือน้อยนะครับ นี่เรามีถังน้ำมันให้เติมด้วยนะครับซึ่งถังตัวนี้นะครับ สามารถเติมได้ก็คือเป็นเครื่องน้ำมันเบนซินนะครับเบนซินรองรับตั้งแต่ อี ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ อี ยี่สิบ ได้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ได้ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ก็ได้นะครับสำหรับความจุของถังตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า ลิตรนะครับ ถ้าสมมุติเรานะครับ ในในที่มิตซูก็ทดสอบมานะถ้าแบตทั้งแบตเต็มน้ำมันเต็มตัวนี้นะครับ พาวิ่งได้นะครับด้วยตัวเองนะครับคร่าวๆได้ประมาณเกือบเจ็ดร้อยกิโลกันเลยนะครับฉันไม่ต้องห่วงกับการเดินทางไกลด้วยรถไฮบริดแบบนี้นะครับนี่พื้นฐานไฟฟ้าแบบนี้นะครับ วิ่งได้ไกลๆสบายๆกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อเลยนะครับ สำหรับด้านท้ายของตัวนี้นะครับเราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามีเซ็นเซอร์มาให้นะครับนี่สี่จุดด้านหลังนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์มุมอับสายตานะครับที่ซุกซ่อนอยู่ด้านในนะครับจะทำงานคู่กระจกมองข้างที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือกล้องหลังนะครับตัวนี้เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็เปิดกล้องหน้านะตัวนี้มันก็จะทำงานคู่กันกับตัวกล้องรอบคันให้เลยนะครับ อ่าอีกจุดหนึ่งตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ นะครับ มีฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดได้นิ่มนวลมากๆเลยนะครับนี่ใช้งานง่ายๆแต่ต้องบอกว่ายังไม่มี kick sensor ในตัวนี้นะครับมันใช้ตัว โช้คไฟฟ้าในการยกขึ้นนะครับอ่าเป็นไงออปชั่น ยังไม่จบนะครับมีอีกเพียบเดี๋ยวไล่ไปดูกัน สำหรับด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับมันจะไม่มีที่นั่งนะเป็นที่เก็บของนะครับคือตัวนี้สามารถนั่งได้ทั้งหมดห้าที่นั่งด้วยกันนะครับแต่ข้างหลังก็มีที่เก็บให้นะครับนี่แล้วก็ยังมี ที่เก็บของเป็นชั้นนะครับซ่อนอยู่ข้างในนะมีทั้งอุปกรณ์ฉุกเฉินมีแม่แรงให้ มี แบตสิบสองโวลต์นะครับใช้ในการทำงานนะครับนี่ซ่อนอยู่นี้นะถ้าแบตเกิดสตาร์ทไม่ติดเราสามารถจำที่แบตตัวนี้ได้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ให้มาก็คือตัว นี่เลย สายแปลง เห็นไหมสายแปลงตัวนี้นะครับก็คือในกรณีที่เราไป ไปชาร์จไฟแล้วหัวแปลงมันอาจจะเป็น Type หนึ่ง นะครับซึ่งของเรามันเป็น Type สอง เราสามารถ เสียบต่ออะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเพื่อแปลงสายให้เข้ากับรถเราได้ด้วยนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของตัวรถในคันนี้ก็คือสามารถนะครับปล่อยไฟออกไปให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีที่เสียบอยู่สองจุดนะครับนี่ เอ ซี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ก็คือสามารถใช้เครื่องไฟฟ้าที่มีกำลังสูงได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เลยหรือใช้หลายๆตัวรวมกันไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ก็ได้นะครับ เวลาไปแคมป์บอกเลยสบายมากๆนะเสียบตัวนี้ ต่อเลยนะครับจะต่อโน้ตบุ๊กต่อเตาปิ้งโอ้โห สบายๆนะมีสองจุดด้วยเดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่งกันนะครับ อันนี้คือที่นั่งแถวที่สองนะครับนี่จะมีออปชันที่ให้มาก็คือตัวแอร์ด้านหลังนี่นะครับมีแอร์ด้านหลังมาให้แล้ว แต่มิซูนี่ดีมากๆเลยนะข้างหลังไม่ต้องห่วงแล้ว เย็นขึ้นเยอะนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านหลังนะครับคนข้างหลังนั่งสบายเลย และก็ตัว เอ ซี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์จุดที่สอง เห็นไหม เสียบจากตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นไง บอกเลยสะดวกไปแคมป์นี่โหชิล ชิลๆได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวไปดูต่ออ่านะครับนอกจากภายในที่สวยดูดีแบบนี้แล้วนะครับ การพับเบาะนะครับสามารถพับเรียบได้เลยนะครับแบบเป็นแฟลตไปเลยนะโดยการพับไม่ยุ่งยากนะครับเพียงแต่ต้องรู้ขั้นตอนนิดนึงก็คือมันต้องยกด้านหน้าเนี่ยขึ้นมาก่อน แบบนี้นะครับแล้วก็ โค้งลงแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วมีค่อยดึงนะครับตัวดึงที่บ่าแล้วพับลงมาได้เลย เห็นไหมจะเรียบแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำอีกด้านข้างให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับก็สามารถพับเรียบพื้นยาวได้แบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าโหใช้นอนได้แบบ นอนได้เลยดีกว่าครับบอกเลยไปเที่ยวแคมป์ไม่ต้องห่วงเรื่องหาที่พักนอนในรถไปเลยนะครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อนะครับ เราพาเข้ามาดูในรถกันนะครับ ในรถนะครับเราก็จะเริ่มด้วยการสตาร์ท เรียบร้อยสตาร์ทแล้วนะครับ จะบอกว่าเสียงเงียบมากๆ มาดูที่พวงมาลัยกันก่อนเลยนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ จะมีปุ่มเพียบเหมือนกันคล้ายๆปาเจโร่แหละนะครับ นี่ฟังก์ชันมาเต็ม โดยฝั่งขวานะครับ ตัวนี้ก็คือปุ่ม Adaptive Cruise Control หรือชื่อก็คือตัวล็อกความเร็วแปรผันนั่นเองนะครับ การใช้งานก็คือกด on นี่ปุ๊บมันจะขึ้นที่หน้าปัดให้มามีขีดขึ้นมาแบบนี้เลยปิดให้ดูก่อนแล้วเปิดใหม่เห็นไหมมีขีดขึ้นมาแบบนี้ให้นะครับ เราก็สามารถล็อกความเร็วได้เลยนะครับ แล้วมันแปรผันความเร็วตามคันหน้าได้เองด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าขับสบายๆโดยไม่ต้องแตะคันเร่งได้เลยอะล็อกแล้วเหยียบแล้วก็แค่ล็อกตามคันหน้าครับมันจะปรับความเร็วแปรผันตามคันหน้าได้เลยนะครับแต่คันหน้าคันหน้าเร็วกว่าคันที่ล็อกไว้เราก็กลับมาความเร็วเดิมที่ล็อกไว้เท่านั้นเอง อยากยกเลิกเหรอครับทำได้สองวิธีคือกด cancel ปุ่มนี้หรือแตะเบรกข้างล่างก็ได้นะครับเราก็ยกเลิกเป็นขับปกติเหมือนเดิมทันทีเลยนะครับใช้งานไม่ยากเลยสามารถตามจนข้างหน้าความเร็วหยุดนิ่งเป็นศูนย์ได้เลยด้วยโหสุดนะครับนี่ตั้งระยะความห่างด้วยนะอ่าใกล้ขึ้นลงใกล้สุดใกล้ไปปรับให้ไกลหน่อยนี่โหยังมาครบอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็คือตัวเปิดกล้องรอบคันอ่ะเปิดให้ดูแหมเป็นไงเห็นไหมมีภาพขึ้นมาให้นะครับก็คือเป็นกล้องหน้าและกล้องรอบคันแบบ Bird Eye View เลยถ้ามีการพวงมาลัยมีเส้นนำทางบอกด้วยนะว่าพวงมาลัยกำลังเลี้ยวไปทางไหนนะตรงหรือเปล่าถ้ากดอีกทีกล้องฝั่งซ้ายจะถูกเปลี่ยนนะครับเป็นกล้องอ่าเป็นกล้องฝั่งซ้ายนั่นแหละใช่ตอนแรกเป็นกล้องรอบคันจะเป็นกล้องฝั่งซ้ายเลยอีกทีนึงก็คือปิดแล้วเห็นไหมนี่นะครับมาให้ครบเลยนอกนั้นจะเป็นพวกฟังก์ชันเครื่องเสียงแล้วนะครับนี่เดี๋ยวปิดก่อนสามารถเพิ่มเสียงเนี่ยลดเสียงเปลี่ยนคลื่นรับสายวางสายพวงมาลัยมาให้ด้วยเนี่ยที่ปัดน้ำฝนนะครับจะมีระบบปัดอัตโนมัติและปัดด้านหลังด้วยนะเนี่ยถ้าลงแก๊กหนึ่งเนี่ยครับมันจะเป็น auto เนี่ยดูตรงนี้ได้นะเนี่ยมี auto เห็นไหมครับลงแก๊กหนึ่งเป็น auto ปัดช้าปัดเร็วมีโหมดให้เล่นเลยนะครับบอกเลยใช้งานง่ายมากๆส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ในเรื่องของไฟนะครับเห็นไหมจะมีปุ่ม auto เหมือนกันเลยนะครับนี่ก็คือถ้าเรา set auto ไว้นะครับตัวนี้ก็จะเปิดไฟอัตโนมัติเองเวลาเข้าที่มืดและปิดเองเวลาเข้าที่สว่างส่วนปุ่มที่ลงไปตัวนี้คือ auto high beam เวลาเราเดินทางไกลต่างจังหวัดนะครับตัวนี้จะช่วยเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้เองด้วยบอกเลยว่าทำงานฉลาดมากๆเลยนะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะ สำหรับแผงที่อยู่ตรงนี้โหมีปุ่มอีกเพียบเลยนะครับ ด้านขวาล่างของพวงมาลัยนะ นี่จะมีตั้งแต่อันนี้คือตัวเลือกเมนูนะ เดี๋ยวไล่ไปดูให้นะครับ ตัวนี้ก็คือ traction control นะครับ จะช่วยให้รถนะครับ ช่วยปรับสมดุลรถเองอัตโนมัตินะ ถ้ารถมีการเสียสมดุลระบบนี้ปรับให้เองนะ แต่นอกอันนี้คือไว้ปิดระบบนั้นเฉยๆนะครับ ต่อไปนี่คือปุ่มเปิดฝาท้ายเห็นไหม ปุ่มเปิดฝาท้ายได้สั่งเปิดฝาท้ายจากในรถสามารถกดปุ่มนี้ได้นะครับ ไม่ยากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว เปิดเสียงสัญญาณว่ารถ อยู่ในโหมดการทำงานให้รถคนข้างนอกได้รู้ <laughs> อันนี้คนคงงงว่าเอ้ยอะไรนี่ไม่ใช่ลำโพงนะครับ ตัวเปิดให้ข้างนอกรู้ว่ารถเราทำงานอยู่นะ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เปิดปิดเสียงเซ็นเซอร์ ถ้าไฟเขียวอยู่อันเนี้ยเซ็นเซอร์ทำงานนะ ถ้ากดอย่างนี้คือไม่ทำงานนะครับ จะไม่มีเสียงเตือนใดๆทั้งสิ้น ต้องเปิดนะ ส่วนนู้นคือตัวชะลอการชนด้านหน้าตรง สามารถปรับได้สามโหมดนะครับ จะมีตั้งแต่ใกล้กลาง ไกลนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ มีให้เลยนะ ใกล้กลางไกลนะครับ สามารถเซตค่าได้หรืออยากปิดนะครับ แค่กดค้าง จนขึ้นคำว่า off นี่มันก็จะปิดให้เลยด้วยนะครับ ถ้าเราขับในเมืองแล้วกลัวว่าเดี๋ยวรถมันเกิดเบรกเอง ปิดได้นะครับ กดปุ่มนี้ได้เลยนะ กดค้างเอา ถ้าอยากเปิดแค่กดอีกทีนึงให้กลับมาเท่านั้นเอง สำหรับด้านบนนี้นะครับ ก็จะมีตัวกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติมาให้ด้วย โดยจะมีรูเซ็นเซอร์รับแสงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมถ้ามันมีแสงสาดเข้ามา กระจกนี้จะเปลี่ยนสีเพื่อให้แสงไม่ส่องตาเราด้วยนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหสุดดีมากๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวเตือนสัญญาณ belt ของฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะว่าคาด belt หรือยัง อันนี้มีอะไร อันนี้คือพวกไฟเก่งทั้งหลายแหล่นะครับ อ่า ไอ้ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือตัวจับการเคลื่อนไหวในรถหลังจากที่รถล็อกไปแล้วนะครับ motion sensor นั่นเอง ตัวนี้กันขโมยได้ด้วยนะ หรือ เราลืม เด็กในรถหรือลืม น้องๆสัตว์เลี้ยงทั้งหลายที่เราเลี้ยงไว้นะครับ สัตว์เลี้ยงแสนรักของเรา ถ้าลืมไว้ในรถแล้วมีการเคลื่อนไหวหลังจากที่ล็อกรถแล้ว จะมีเสียงเตือนออกไปด้วยนะครับ ปิ๊นๆเลยนะโอ้โห แล้วสามารถปิดได้ด้วยนะนะครับ ตัวนี้ถ้าสมมติไม่อยากให้ อยากปิดประตูแล้วเปิดกระจกไว้ ไม่อยากให้มีเสียงเตือนก็สามารถปิดได้ไม่ยากด้วยนะครับ เดี๋ยวบอกวิธีปิดให้อีกทีนึง สำหรับพวงมาลัยนะครับ จะเห็นเลยนะครับ หลังพวงมาลัยมีอีกนิดนึงนะ ก็คือตัวคล้ายๆ paddle shift มีข้างขวาบวกข้างซ้ายลบนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่ก็คือสามารถปรับความหน่วง เพื่อเวลาเราถอนคันเร่งออกจากอถอนขาออกจากคันเร่งนะครับ จะมีระบบหน่วงเพื่อ ชาร์จไฟกลับเข้าไประบบได้นะครับ สามารถตั้งความหน่วงได้ด้วย โดยตั้งได้ทั้งหมดอยู่ หก ระดับตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ห้า เลยนะครับ คือถ้า บี ห้า จะหน่วงมาก การชาร์จไฟกลับก็จะเยอะหน่อยเวลาถอนคันเร่งก็จะหน่วงหน่วงนิดนึง แต่ถ้า บี ศูนย์ ก็คือไม่มีการหน่วงเลยนะครับ นี่เราทำให้ดูเห็นไหม มันต้องเข้าเกียร์ D แล้วกดนี่เห็นไหม บี สาม บี สี่ บี ห้า เห็นไหมครับ มาให้เลยนะ หรือจะกดไปถึง จี ศูนย์ เลยก็ได้นะครับ นี่ไม่ยากไม่ยาก มาดูด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีปุ่มอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะปุ่มชาร์จไฟนะ ตัวนี้ ตัวนี้เราสามารถนะครับ ปิดการทำงานของ ฝาท้ายไฟฟ้าได้ด้วย ถ้าเราไม่อยากให้ทำงาน เราแค่กดปิดตัวนี้ นี่นะครับ กดปุ๊บแล้วตัวนี้ก็จะ ฝาท้ายไฟฟ้าไม่ทำงานแล้วต้องเปิด manual เอา นี่ถ้ากดต้องกดเข้าไป กดเข้าไป Active กดออกให้ปุ่มมันยื่นออกมาก็คือเป็น off คือปิดนั่นเองนะครับ นี่ก็ที่ชาร์จไฟปกติ เวลาแบตหมดถ้าแบตกุญแจหมดนี่คือจุดฉุกเฉินนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ เพื่อสตาร์ทรถ ได้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือตัว Blind Spot Warning นะครับ ถ้าอยากเปิดต้องกด on ให้ไฟที่หน้าปัดขึ้นมานะครับ เป็นตัว เปิดการทำงานของ Blind Spot Warning หรือมุมอับสายตานั่นเอง ตัวนี้นี่ เอ ซี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่เราเป็นจุดชาร์จไฟที่ออกไปข้างนอก นะตัวนี้ก็คือ ต้องกดให้ไฟติดก่อนนะครับ ไอ้ตัวนั้นถึงจะปล่อยไฟได้นะ ทั้ง สอง จุดเลยทั้งแถว สอง และแถว สาม Eco จะเป็นตัวนี่ปรับ ให้รถอยู่ในโหมด Eco ได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม เท่มากเลย อันนี้ถ้าไม่ใช้ปิดได้ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวจอยสติ๊กนะครับ อันนี้ไม่ใช่เกียร์แล้วนะ จะเป็นจอยสติ๊ก จอยสติ๊กก็คือการทำงานนะครับ จะไม่มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะ มีแค่เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ เข้าเกียร์ว่างหรือ parking เท่านั้นเอง หรือจะเป็น generate brake ก็ได้นะครับ โดยการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับ ดึง แล้วก็เลื่อนเกียร์ตามตำแหน่งท่านเอง ถ้าดีเห็นไหมก็ขึ้นไฟขึ้นมา อ่า นะครับ อ่า ก็ถอยหลังนะ ส่วนเกียร์ N นี่ต้องมีเทคนิคการเข้านิดนึงนะครับ เกียร์ P จะอยู่ที่ข้างหน้าตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ นี่ parking จอดได้เลยนะ อ่า หรือ generate brake ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใช้ที่เกียร์ ไอ้ใช้ที่จอยสติ๊ก จะได้ใช้ได้แค่ โหมด บี สาม และ บี ห้า นะครับ ตัวนี้นะ นี่ อีกหลายปุ่มของเรานะครับ ก็จะมีทั้งปุ่ม อี วี ถ้าต้องการใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กด อี วี ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นที่หน้าปัดเป็น อี วี ล้วนเลยนะครับ แล้วก็ Safe Charge ตัวนี้ อันนี้ก็อีกโหมดหนึ่งที่สำคัญ เวลาต้องการไฟนะครับ ให้สมมุติ อ่า ตอนนี้ไม่อยากให้ไฟลดลงเลย เรากดโหมด Save ไว้ได้ นี่มันก็จะไม่ไม่ให้ไฟลงไปกว่านี้นะครับเผื่อต้องไปแคมป์แล้วต้องการเก็บไฟไว้กด save ไฟไว้ได้นะครับ แต่หรืออยากชาร์จให้เครื่องยนต์กลับมาชาร์จเลยก็ได้เหมือนกันนะครับนี่จะมีปุ่มชาร์จขึ้นมาให้นะครับให้เลยเนาะหรือกดปิดเป็นปกติก็ได้นะครับ หรืออันนี้คือการโหมดทำงาน sport mode ถ้ากดปุ๊บจะมีโหมดสปอร์ตด้วย โหมดสปอร์ตก็คือส่งกำลังมาจากทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ทั้งสองตัวนะครับมีหน้าหลังเลยนะมอเตอร์ตัวนี้ เพื่อเพิ่มกำลังเร่งให้สูงที่สุดนะครับบอกเลยขับมันมาก ตัวนี้ ระบบ โฟร์ wheel โฟร์ wheel จะมี ทั้งหมดอยู่ สามแบบ นะครับ นี่ต้องเข้าเกียร์ D ก่อน โฟร์ wheel จะมีตั้งแต่กด เลือกเลยนะครับเป็น Snow เป็น Rock อ่านะครับหรือเป็น Normal เห็นไหม บอกเลยใช้งานดีใช้ง่ายมากๆเลยนะครับตัวนี้ นี่เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ดึงขึ้นมาไฟก็ติดแล้วเนี่ยดึงเบรกมือติดเลยนะครับ แล้วก็มีออโต้โฮด้วยนะ ตัวนี้ก็สะดวกมากในขับในเมืองเนี่ยเราสามารถเหยียบเบรกปุ๊บปล่อยขารถเบรกอัตโนมัติไว้เองเลยนะครับแล้วเราจะไปเอาแต่คันเร่งก็ไปต่อได้เลยเหมือนกันนะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยนะครับสำหรับตัวจอนะครับตัวนี้สามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ฟังก์ชันนะครับเราสามารถเบื้องต้นก็คือ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี ได้นะ นี่เรากดตัวนี้ได้ Media หรือกด Home เห็นไหม เนี่ยมันจะมีทั้งบลูทูธได้ด้วยนะครับ หรือมาดู พี เอช อี วี ข้อมูลของมัน การถ่ายทอดพลังงาน เห็นไหมว่าแบตเตอรี่นะครับมีเก็บไว้ระยะทางวิ่งได้อีก สี่สิบสี่ กิโลโดยประมาณ มาดูด้านเครื่องยนต์ของตัวนี้กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับนี่มีเครื่องยนต์อยู่ฝั่งนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี พร้อมมอเตอร์หน้าและมอเตอร์หลังเป็น twin motor กันเลยนะครับ สำหรับแรงม้าสูงสุดของกำลังทั้งหมดรวมกันอยู่ที่ สามร้อยห้า แรงม้านะครับมาจากกำลังไหนบ้างนะครับก็คือตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ สองพันสี่ร้อย ซีซี นี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าสำหรับมอเตอร์ด้านหน้า แปดสิบสอง แรงม้าและมอเตอร์ด้านหลัง เก้าสิบห้า แรงม้ารวมกันเป็น สามร้อยห้า แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับพร้อมระบบ Single All Wheel Control นะครับบอกเลยว่าขับดีมากๆเลยนะครับ ใช้ระบบเหมือนขับเคลื่อนสี่ล้อแบบมันคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนี่แหละนะครับที่แบบมีการระบบ yaw control ช่วยเกาะถนนนะเข้าโค้งนี่โหหนึบมากๆเลยนะครับ บอกเลยออปชั่นเห็นไหม สุดสุดๆแล้วอ่ะตัวนี้ไปเที่ยวก็สบายนะครับใช้ไฟฟ้าก็ประหยัดนะครับจัดเต็มมากๆสำหรับตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับกับ Outlander PHEV คันนี้นะครับ ราคาล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันแต่ออปชั่นโอ้โหมาเกินสองล้านแน่ๆครับจัดเต็มมากๆครับกับ Outlander PHEV ยอดขายอันดับหนึ่งของยุโรปด้วยนะครับตัวนี้ ฮะ ฟังก์ชันจัดเต็มพร้อม Promotion ตอนนี้นะครับกับ Mitsu ที่มี WorryFreePackage นะครับให้ก็คือรับประกันแบตเตอรี่และอุปกรณ์เกี่ยวกับ อี วี ให้ถึงสิบปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับ พร้อม ServicePackage เช็คระยะฟรีนะครับกับศูนย์บริการมิตซูทั่วประเทศห้าปี หนึ่งแสน กิโลนะครับและแคมเปญพิเศษ จากทางผมมิตซู SuperPro นะครับ ถ้าใครสนใจโปรดีๆนะครับจัดเต็มนะครับพร้อมออปชั่นดีๆและเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้นะครับติดตามได้เลยนะครับที่กอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับ สตาร์ทแล้วนะครับตอนนี้จะเข้าเกียร์
P ก็มี
ปุ๊บกดปุ่ม P ค้าง
กดปุ่ม P ค้าง
ประมาณสามวินาที จนปุ่ม P กระพริบ
อ่าตอนนี้เหยียบผมเหยียบเบรกมันก็เลยก็ได้
อ่ากระพริบแล้วนะครับกระพริบปุ๊บนะครับขั้นต่อไปก็คือดึงตำแหน่งจอยสติ๊กไปที่เกียร์ N ค้าง สามวินาทีเหมือนกัน จนตำแหน่งเกียร์ หน้าปัดขึ้นเป็น N
กระพริบ
นะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ดึง N ซ้ำไปอีกครั้งเพื่อ confirm ยืนยัน
อืม
อ่าคราวนี้ขึ้นแล้ว เรียบร้อยนะครับเมื่อดับเครื่อง ตอนนี้นะครับรถก็จะอยู่ในตำแหน่ง เกียร์ N เรียบร้อยนะครับ
อืม